ถ้าเดาเอาอาจจะ
คงเป็นเพ่อน้องแหละฮะ
คงเป็นพอมิก้าแหละค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
ก็คงเป็นเพ่อน้องแหละฮะน้องเป็นคนน่ารักครับ สดใสฮะ
ขอบคุณค่ะ
คนนอกมองเข้ามาพี่เฮ้ยมีความสุขอะไรเห็นแล้วแบบว่าบรรยากาศมันดีอะไรแบบเนี้ยใช่
หนูว่าแฟนๆอาจจะการที่พอเราสองคนคุยกันแล้วเข้าขากันก็เลยดูเป็น mood and tone ที่น่ารักถูกใจแฟนๆ เหมือนตอนหนูถ่ายอ่ะหนูจะโฟกัสแค่พี่ก้าวคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็โฟกัสแค่น้องคนเดียวครับก็โฟกัสแค่น้องคนเดียว
hand cream ค่ะ
อ่าอุ้ยแต่เธอสงครามโลกมากเลยอันนี้อ่ะ
โอ้ยมือพี่แห้งอ่ะพี่
มือพี่ก้าวแห้งเหรอ
อุ้ยไม่กล้าแพ้จังเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือพี่อยู่นี่
หายแห้งยัง
หายแล้วหายแล้ว
เราเรียกแล้วเว้ย
อุ้ยแต่เราว่าเธอ
อ่าพี่จะไม่แพ้ใช่ไหม
ไม่แพ้แพ้อย่างเดียวแพ้ใจหนูโอ้
เขาอยู่คณะไหนอะเธอ
เมนูโปรดอะไรคะ
ของหนูเหรอคะ
ของเขา
อเมริกาโน่ค่ะ ไม่หวานหวานศูนย์ หวานศูนย์
วันหลังต้องสั่งมาให้แล้วล่ะ วันหลังต้องสั่งมาให้แล้วล่ะ
เออ
มีเค้กสักก้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่
พี่ถึง10 ลูกหรือยัง
เกินแล้วค่ะ
เอาทำอีกทำอีก
เดี๋ยวเผื่อชั้นเก้าคนเยอะ
ใช่เดี๋ยวเพื่อบอกว่าแฟนคลับข้างล่าง
ไม่เราจะให้กินกันแค่คนละลูกเหรอ
เออ
คนละเม็ด เอาคนละเม็ด
เปล่าถ้วยเดียวแบ่งกันกิน ถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึง หลังจากเสด็จเสร็จก็มา หลังจากเสด็จน้ำเสร็จก็มาคลุกแป้งมันสำปะหลังค่ะ
เออ อ๋อ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวถ้าอยากให้กรอบมาก
อ่า
เผื่อกินด้วย
ก็ลงน้ำรอบนึงแล้วก็มาคลุกอีกรอบนึงค่ะ
เออ อ่า
แต่ด้วยระยะเวลาที่กำจัดเฮ้จำกัด ไม่มีใครเล่นเราต้องเล่นเอง วันนี้พี่มาทำงานกับคนนี้ค่ะ พี่ก้าว ฝั่งนี้
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีใครอ่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นลูกอะไรแบบนี้น้องเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้โตเต็มวัยแล้วครับ
นี่ดักแด้หรือผีเสื้อเนี่ย ถ้าลมไม่เข้าลองให้ลมมันออก
เดี๋ยวเราอยู่กับพี่สองคนก็
น้ำเดือดแล้ว
เฮ้ยน้ำเดือดแล้ว เราใจเย็นๆนะ ค่อยๆนะไม่เอาโอเค
พี่ก็เดือดแล้ว
อ๋อใจเย็นๆนะ
เออ
ค่อยๆนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อะไรลงครับ
หายเดือดแล้วครับ
อ๋อ
เดือดเพราะใครคะ
พูดได้ ที่เอา
105
อ่ะหนูอยากรู้ว่าพี่ก้าวชอบแค่ไหน
เท่าที่พี่วุฒิชอบไหม
เออ
ชอบ
ดูดีว่าพี่ก้าวเป็นคนหวานแค่ไหน
ใช
ชอบ
เออ
เดี๋ยวถ้าเขาตอบมาว่าชอบแค่ทีพีนะ
่
หรือมันหวานแล้วไม่ต้องใส่
แล้วแกก็ต่อสิทำไมแกไม่ต่อล่ะ
เราต้องรอ
เดือดยัง
ยัง นี่ก็เชียร์ใส่กันอย่างเดียวเลย ยังไม่ทันเดือดเลย
ที่เห็นโค้งนึงอะทำไมเวลาตำต้องจับมือกันด้วยอะครับ
เป็นทีมค่ะ
มะละกอมันแข็ง เอ้าเคยเห็นแม่ค้าไหมเวลาเขาตำ
เออ
แล้วมันแบบบางที นั่นแหละมันมะละกอมันแข็งแล้วก็ต้องใช้สองมือแบบ
แล้วเวลาตำไปทำไมต้องวิ่งด้วยอ่ะ
วิ่งอะไร
จับมือกันวิ่งอ่ะ
เออ
ฮะ
ทำไมอ่ะตามไปวิ่งไปคืออะไร
ต่อไปหนีพี่แหละ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะแต่พี่เห็นแบบหันมาสบตากันแล้วยิ้มหวานด้วยอะไรอ่ะ
เอาพี่ก้าวเร็วพี่ก้าวบอกว่า
เออ
พี่บ้างดิ
คุยเรื่องอะไรกัน
ที่ต้องจับมือแล้ววิ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาแย่งครกของเราไงคะเราก็เลยต้องรีบแบบว่าเดี๋ยวไม่ทันต้องรีบก่อน
ไปถ่าย photobook กันมาเนี่ย เราชอบรูปไหน
ฮะ
เออ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก้าวมาบอกก่อนว่าก้าวชอบรูปไหนแล้วบอกด้วยว่าทำไมถึงชอบรูปนั้น
ชอบรูปหัวครับ
รูปหน้า
รูปไหนนะ
รูปหัว
อุ้ยไม่น่าหล่ะรูปจัง
หมายถึงว่าชอบพีพีให้พีพีรูปหัวเหรอครับ ฮะ
เขาชอบรูปหัวพีพีเบื้องหลังก็รูปจังเลย
ในคลื่นมีอะไรเอ้ยในทะเลมีอะไร
แล้วก็จริงๆแล้วของพีพีต้องเร็วกว่านี้
เหมือนพะวงแล้วมันเลยทำให้แบบกลายเป็นลืม